สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพฤหัสนี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 อาราเบสกับเรอัลมาดริด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป อาราเบสกับเรอัลมาดริด ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอน 3:30 เรอัลมาดริดทีมเยือนบุกต่อลูกลบ5อาราเบสกับเรอัลมาดริดก็ถือว่าเป็นทีมที่ห่างชั้น อันดับและคะแนนในตารางก็ห่างไกล อาราเบสนี่อยู่อันดับที่ 14 มีอยู่ 16 คะแนน ส่วนเรอัลมาดริดเป็นทีม รองจ่าฝูงมีอยู่ 42 คะแนน ผลการ5เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอาราเบสชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 กำไร 1 เกมเจ้า 1 เกมขาดทุนไป 3 เกม ในขณะที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเรอัลมาดริด ชนะ 4 เสมอ 1 กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม ส่วนการเจอกัน 5 เกมหลังสุดเรอัลมาดริด ชนะไปได้ 4 เกม แพ้ให้กับอาราเบส 1 เกม และนี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้ง 2 ทีม ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะ ตัวพูยังคงเลือกยืนอยู่กับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูง แม้จะเป็นทีมเยือนก็ตาม ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเจ้าบ้านปรับขึ้น 4 ลดลง 1 พูอยู่กับเรอัลมาดริด แฮนดิแคป1ลูกลบ5ของเรอัลมาดริดเจ้าทั้ง 5 รายก็ยังคงเลือกยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน และช่องบอลรองอาราเบสก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน พูเลือก เรอัลมาดริดแฮนดิแคปก็เลือกเรอัลมาดริดบอลต่อเช็คเช่นเดียวกัน เรียกง่ายๆว่าบอลชนะและมีโอกาสกินราคาได้สูงมากในสายตาเจ้า บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน โดยเฉพาะการเจอกันที่ดูแล้วเรอัลมาดริด มีทางบอลที่ข่มกว่าอย่างชัดเจน ไม่น่าจะมีปัญหาครับในการเอาชนะ วางใส่ต่อเรอัลมาดริดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ครับ นะวางใส่ต่อเรอัลมาดริดครับจัดไป สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 และ EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ